3นิสัยถ้าไม่โบกมือลาชีวิตมีแต่พังกับพังถ้าคุณฟังคลิปนี้จบอย่างตั้งใจ คุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่รวยเก่งมีความสุขมากกว่าเดิมข้อที่1เห็นคนอื่นดีทนไม่ได้นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยค่ะนั่นคือความอิจฉาเพราะว่าสิ่งนี้มันมาพร้อมที่จะทำให้คุณทำลายได้แม้กระทั่งคนดีๆที่อยู่ใกล้ตัวคุณหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองอะค่ะคนอิจฉาริษยาหรือว่าคนที่ชอบนินทาลับหลังกันเนี่ยมันมีทุกที่แต่สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเอาสิ่งเนี้ยมาผลักดันตัวเองแล้วอย่าให้ราคากับคำพูดเหล่านี้เรื่องการเปรียบเทียบตัวเองกับคนนู้นคนนี้อันนี้ก็สำคัญนะถ้าเกิดวันนี้คุณเสพโลกโซเชียลแล้วคุณไม่ได้แยกแยะด้วยสติปัญญาคุณจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่คุณกำลังเสพอ่ะมันเป็นเรื่องจริงหรือสร้างภาพเห็นคนนู้นคนนี้เขาได้ดีฉันรู้สึกว่าโอ้ยทำไมฉันไม่ได้แบบเขาบ้างคือมันจะเกิดการเปรียบเทียบโดยไม่รู้ตัวถ้าเกิดคุณใช้ความอิจฉาการเปรียบเทียบพวกนี้มาเป็นแรงผลักดันชีวิตคุณจะดีขึ้นแต่มันจะทำร้ายคุณทันทีถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าฉันไม่สามารถยินดีกับความสุขของคนอื่นได้อย่างจริงใจและสุดท้ายนรกจะกัดกินอยู่ในใจคุณไปตลอดชีวิตค่ะข้อที่2คุณไม่ได้ใช้ชีวิตตามความฝันเลยเพราะกลัวจนเกินไปคนที่เก่งไม่ใช่คนที่ไม่กลัวนะคะแต่เขาทำทั้งๆที่กลัวทำทั้งๆที่ใจมันสั่นนี่แหละค่ะบางคนน่ะกลัวไปทุกอย่างเลยไม่อยากที่จะเปลี่ยนอะไรเลยเพราะว่ากลัวผลลัพธ์ข้างหน้าที่ยังมาไม่ถึงกลัวสิ่งใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำเอาแต่กลัวกลัวกลัวค่ะมันก็เลยไม่ได้เริ่มสักทีสุดท้ายชีวิตก็เลยไม่เปลี่ยนทั้งๆที่ถ้าเกิดได้ลงมือทำในวันนั้นมันอาจจะดีกว่าสิ่งที่คุณเจออยู่ตอนนี้ก็ได้อย่ากลัวล่วงหน้าค่ะอย่ากลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแต่ให้คุณเผชิญหน้ากับมันด้วยสติถ้าจะกลัวก็กลัวด้วยสติค่ะจำไว้นิดนึงนะคะท่องเอาไว้ในใจทิ้งความกลัวแล้วพกความกล้าเพราะสิ่งที่คุณต้องการทุกอย่างมันจะอยู่ตรงข้ามกับความกลัวและข้อที่3ค่ะจุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่ใครเตือนคุณไม่ได้คนบางคนนะคะไม่ชอบถูกเตือนเวลาใครมาเตือนหงุดหงิดอันนี้เป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้นะคะแต่ว่าก็อยากให้มองอีกมุมหนึ่งว่าการที่ชีวิตของเรามันยังมีคนเตือนเนี่ยมันดีกว่าชีวิตที่ไม่มีใครเตือนเราเลยนะโดยเฉพาะคนที่มาเตือนเราเนี่ยถ้าเขาเตือนด้วยเหตุผลเตือนด้วยความรักหวังดีเราก็ควรที่จะรับฟังไว้บ้างวันหนึ่งคนที่เขารักเราเวลาเขาเตือนเราไม่ได้สุดท้ายค่ะเขาจะเดินจากไปอย่าคว่ำแก้วน้ำตัวเองในวันที่ฝนตกแล้วเดินไปขอกินน้ำกับคนอื่นในวันที่กระหายถ้าคุณอยู่ในจุดที่ไม่มีใครเตือนได้ใครสอนใครพูดอะไรก็ไม่ฟังเตือนก็ไม่สนห้ามก็ไม่ได้ยินความคิดของตัวเองถูกต้องที่สุดจนไม่มีใครแตะต้องได้สุดท้ายค่ะมันจะกลับมาทำร้ายตัวเองเพราะไม่มีใครหรอกค่ะที่จะเห็นตัวเองได้ทุกมุม